นะฮะแต่ถ้าผลของการปฏิบัติที่เป็นจริงมันทำไม่ได้
ครับ ก็แสดงว่าตอนนี้ที่สมาคมกำลังทำทั้งออกแบบหรืออะไรเนี่ยคือโอเค
นะฮะเพราะว่า มัน คนละเรื่องกัน
อ่ะ
คนละเรื่องกันต้องแยกออก
แบบที่มาดูนี่คือเกิดขึ้นจริงไม่ได้
คนละเรื่องกัน คนละเรื่องกัน
อืม
นะฮะเพราะว่าขณะเนี้ยโยธาเนี่ยได้ออกไปหมดแล้ว อนุมัติงบประมาณแล้ว300 ล้าน
อ๋อ
นะฮะอย่าลืมว่าในการออกแบบของทางราชการเนี่ยมันต้องคำนึงถึงเนื้อที่การใช้งาน
ครับ
ภายใน
ครับ
สมมติอย่างผมบอกว่าอย่างคุณไปดูของทาง ศาลากลางหลังเก่าเห็นไหม
ครับ
ของคลังเนี่ยก็จะต้องมีสตรองรูม
เออ
กันไฟอย่างเงี้ยมันออกของเขาไม่ได้
อืม
ครับ
อืม
เป็นเรื่องลับ
ครับ
ใช่ไหมฮะมันทำไม่ได้คือจะไปออกแบบบ้านธรรมดาโดยปกติทั่วไปนะโอเคไปออกได้
ครับ ครับ ครับ
แต่สถานที่ราชการเนี่ยมันต้องเป็นไปตามบทบัญญัติเป็นไปตามระเบียบ
ครับ ครับ
ของกรมโยธา ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปอาศัยเขาไม่ได้ซึ่งอย่างเงี้ยผมก็เกรงว่าประชาชนจะสับสนเหมือนกัน
ครับ ครับอืม
ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ทำหนังสือถึงกรมโยธาให้กรมโยธาเขาว่าแล้วเขาเคยมาคุยผมฟังผมบอกว่าต้องให้กระทรวงมหาดไทยสั่งมาจะให้จังหวัดร่วมเนี่ยเพราะว่าถ้าจังหวัดไปร่วมปั๊บเดี๋ยวชาวบ้านสับสนตายเลย
ครับอืม
ใช่ไหมฮะผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้กระทรวงสั่งมากระทรวงมหาดไทยก็ไม่สั่งกระทรวงเลยว่าสิ่งที่ สมาคมทำเนี่ยไม่เกี่ยวข้อง กับกรมโยธาเพราะกรมโยธาได้เดินหน้าไปถึงขนาดแล้วเขาก็รู้นะว่ามันทำไม่ทัน
ครับ
เขาก็รู้ถ้าทำให้สมาคมเขาก็รู้
ครับ
ว่าถึงทำไปยังไงก็ไม่ได้ใช้แบบของเขาแน่นอน
แล้วตอนนี้คือ
แต่เขาอยากจะมีผลงานเท่านั้นเอง
ครับ แล้วจุดที่ตั้งตอนนี้ก็คือโดยสรุปก็คือตอนนี้คือแบบศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี
เรียบร้อยหมดแล้ว
แน่นอนว่าคือ กรมโยธาเป็นผู้
อาจจะตุลมุก
ครับผม
กรมโยธาเขาออกมาแล้วเป็นแบบมาตรฐานเขาจะตุลมุกเพียงแต่ว่าบางส่วนนั้นเนี่ยอย่างเช่นมุกหรือว่าอะไรบางส่วนเนี่ยเขาเรียกอะไรล่ะปั้น
ครับผม ครับ ครับ
ไอ้แบบ
ปั้นลมปั้นลมปั้นลมจั่ว
ปั้นลม บางส่วนนั่นแหละปั้นลมจั่วเนี่ยเขาจะออกแบบให้เป็นไปศิลปะของอีสานซึ่งตรง
ศิลปะ
เออ
นั้นมันเปลี่ยนแปลงได้
เออ
แต่พื้นที่เนื้อที่ใช้งานอย่างห้องอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนไม่ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะส่วนราชการต่างๆมันต้องใช้พื้นที่เขาล็อกอยู่
ครับ
นะฮะมันไม่ใช่บ้านอาศัยมันคือออฟฟิศ
ครับ ครับ
ผมเรียนอย่างนี้มันคือออฟฟิศ
ครับแล้ว คือแบบการก่อสร้างเนี่ยจะเริ่มช่วงไหนครับ
ก่อสร้างขณะนี้ผมได้รับทราบว่าขณะนี้กรมอนุมัติงบประมาณแล้วเราขอไป600 ล้านได้300
ครับ
ล้านได้เฉพาะดินที่ถมที่สร้างตรงอาคาร
ครับ
และก็ตัวอาคาร
ครับ
ส่วนที่จอดรถสนามหญ้า
ครับ
รอปีต่อไป
ครับอืม แล้วจะสร้างจุดไหนครับท่าน
ห้วยจระแม
อ๋อว่าคือตรงศูนย์ราชการ
ทางศูนย์ราชการ
ใช้เวลาระยะเวลา
ใช้เวลาถ้าผมถามกรมโยธาแล้วบอกประมาณ2
คาดว่า
ปีแต่ก็จะเร่งให้เหลือปีครึ่ง
ตอนนี้คือความชัดเจนของศาลากลางก็คือว่าต้องใช้แบบแปลนของโยธาหนึ่งสองได้งบประมาณละ300
ชัดเจน อ่า
ล้าน
อ่า
สามจุดสร้างคือเจระแม
อ่า
แล้วศาลากลางพื้นที่หลังเก่าใช้ทำอะไร
หลังเก่ารอคณะกรรมการ
อืม
ที่ผมตั้งขึ้นมา
ครับ
นะฮะถามความเห็นของ
เพื่ออะไรครับ
ภาคคือมันมีหลายฝ่ายที่บางคนก็บอกว่า เอาอันดับแรกก่อนรื้อหรือไม่รื้อ
ครับ
ของเก่า
ครับ
นะฮะ อันเนี้ยจะมาคุยกันรื้อไม่รื้อ ถ้าไม่รื้อก็คงไว้อย่างนั้น
ครับ
ถ้ารื้อแล้วพื้นที่ที่ว่างจะไปทำอะไร
ครับ
อันเนี้ยผมตั้งคณะกรรมการที่ประกอบไปด้วยทุกภาคส่วนเลยแล้วทำงานที่นี่ใหญ่มากแล้วก็เปิดเว็บไซต์
ครับ ลักษณะประชาพิจารณ์
ให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นแต่ไม่ใช่ประชามตินะเป็นประชาพิจารณ์ความคิดเห็นออกมาอย่างไรคงจะต้องดำเนินไปตามนั้น
ครับประชาพิจารณ์ด้วยนะครับท่าน
เป็นเชิงไม่ใช่ประชา
เป็นเชิง
เป็นเชิงรับฟังในที่น้องพูดเนี่ย
ครับ
รับฟังความคิดเห็นของประชาชน
ครับ รับฟังครับ